อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอำเภอเล็กๆ ที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งวิถีไทย วิถีชุมชน และมรดกทางวัฒนธรรม แต่เบื้องหลังภาพงดงามเหล่านี้ ยังมีอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนการเรียนรู้เพื่อคนในท้องถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออัมพวา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นสถานศึกษาที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัย ได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้แนวคิด เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องเรียน แต่คือพื้นที่แห่งโอกาส ที่เปิดรับทั้งความรู้ทักษะและประสบการณ์ โดยจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลาย ความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย สนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และบ้านหนังสือชุมชนณห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ออนไลน์ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม เช่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย มีคุณภาพชีวิตที่ดี ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างมูลค่าเพิ่ม และพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน จัดกิจกรรม 3 รูปแบบคือ ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ และจัดกิจกรรมในรูปแบบของการอบรมประชาชน เช่น โครงการอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุนให้ได้รับการศึกษาที่สูงกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งจัดการศึกษา 3 ระดับ คือระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อีกทั้งจัดระบบเทียบระดับการศึกษา เทียบเคียง หรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้และประสบการณ์ สมรรถนะ เป็นกระบวนการประเมินและรับรองความรู้ทักษะ และประสบการณ์ให้เทียบเท่ากับระดับการศึกษาที่กำหนด ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา และสามารถนำไปใช้ในการศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออัมพวา มีแหล่งเรียนรู้และมีบริการที่หลากหลาย อาทิ ห้องสมุดประชาชนอำเภออัมพวา ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภออัมพวา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 12 แห่ง คือ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอัมพวา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสวนหลวง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าคา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวัดประดู่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเหมืองใหม่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางช้าง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแควอ้อม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปลายพงพาง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางแค ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแพรกหนามแดง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลยี่สาร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางนางลี่ มีกิจกรรมการแนะแนวการศึกษาและอาชีพ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อีกทั้งมีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนอีกมากมายที่พร้อมตอบโจทย์ผู้เรียนและประชาชน มีผู้บริหาร ข้าราชการครู คณะครูและบุคลากร พร้อมสนับสนุนการเรียนรู้ของทุกคน ด้วยหัวใจของความเป็นครู ผลงานความสำเร็จของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออัมพวา ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดีเด่นจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มจังหวัดสมุทรคีรี ประจำปี 2566 มีผลการประเมินองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับพัฒนาคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระดับจังหวัดสมุทรสงคราม และส่งผลงานต่อเนื่องประจำปีงบประมาณ 2568 ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และส่งผลงานต่อเนื่องประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ในปีการศึกษา 2567 และกำลังดำเนินการจัดทำผลงานดีเด่นระดับเพชร ในปีการศึกษา 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภออัมพวา ได้รับรางวัลที่ 1 ในการคัดเลือกห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ยอดเยี่ยม ระดับประเทศ ประจำปี 2566 กศน.ตำบล ปลายพงพาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากผลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับภาค ประจำปี 2564 กศน.ตำบลแพรกหนามแดง ได้รับรางวัลที่ 1 จากผลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับกลุ่มสมุทรคีรี ประจำปี 2565 กศน.ตำบลวัดประดู่ ได้รับรางวัลที่ 1 จากผลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ระดับกลุ่มสมุทรคีรี ประจำปี 2565 นางสาวสาวิตรีประธานได้รับรางวัลที่ 2 ในการคัดเลือกสาขา บุคลากร ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอ ประเภทข้าราชการครูดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มจังหวัดสมุทรคีรี ประจำปี 2566 นางสาววรรณาเดชกัน ได้รับรางวัลที่ 3 ในการคัดเลือก สาขาบุคลากร ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอ ประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มจังหวัดสมุทรคีรี ประจำปี 2566 นางสาวจารุวรรณ กลิ่นอภัย ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ได้รับรางวัลที่ 3 ในการคัดเลือก สาขาบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอ ประเภทครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ระดับประเทศ ประจำปี 2566 นายณัฐพล สังขภูล ได้รับรางวัลที่ 2 จากการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับประเทศ ประเภทศิษย์ปัจจุบันดีเด่น ประจำปี 2565 นายปัญญาตกทอง ได้รับรางวัลที่ 3 จากการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับประเทศ ประเภทศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี 2565 นายขาวบัณฑิต และนายชรินทร์ ณ บางช้าง ผู้สูงอายุตำบลปลายโพงพาง ทีมสูงวัยหัวใจสีเขียว จากนวัตกรรม ปุ๋ยอินทรีย์ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ได้รับรางวัลที่ 2 ระดับพื้นที่ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการประกวดนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สำหรับผู้สูงอายุ แฮปปี้สูงวัย ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เพื่อช่วยเสริมคุณภาพชีวิต ด้านการประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงวัย จัดโดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออัมพวา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปสั้น ตามโครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ภายใต้หัวข้อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change ระดับพื้นที่จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาคร ประจำปีงบประมาณ 2568 ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออัมพวาแห่งนี้ เป็นของคนอัมพวา เพื่อคนอัมพวา และประชาชนทั่วไปอย่างแท้จริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแห่งการเรียนรู้ เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานของชีวิตที่ยั่งยืน